ซุปผีหลอกเอ้ยห่าแดกดากเวียกบ่การงานบ่สร้างหมู่เจ้ามีปัญหาหยังกับกู
ว้ายบ่แม่นเพิ่นจับถือเสียนซากบ่พอ
กูเจ้ามีปัญหาหยังกับกู
อุ้ยขาขาคือเจ้าของแล้วแต่พอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย เขาดากซะน้อยเอ็มนี่
เออ
มัน
ขาขาคือเจ้าของเอาไปใส่หมู่บ้านไปหนวด
ได้แต่หมูหาแดกดากมันสิเขา
หมู่บ้าน
ใส่ปลาเผากูน่ะ
เออนั่นท่วงผู้ใด
โอ้
จนฮอด อุบล
ยห้องก็มาหอดกะสิมาท่วง
กันทรลักษ์
ผู้ใดเอื้อเอื้อ
กินปลาเผาโลทอบ่ทันได้ย่างเบิ่ง
อีภาคนี่ล่ะ
เออ
ปลาเผากูก็บ่ได้กินปลานั่นเว้าแวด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 อยู่ในคลิป
เออ
บ่ได้กินหยังบ่เห็นฮอดซาก
เออ
มาป่าดิบหัวก็บ่เห็น
เออ
ก้างก็บ่เห็น
นั่นเออ
กูให้อันเขาเจ้ากิน
บ่มีหลักฐาน
เออ
แต่ว่าอันมันดิบอีหลีมันดิบอีหลีเปิดออกมาอู้เลือดไหลสะสะสะ
ใช้หลักฐาน
เลือดไฟละพอ
เลือดปลามัน
เอาจริง
เอาเลือดเอาปลาดิบมากูกินแหมมัน
เอา
ปา
บ่คือปลาญี่ปุ่น
ดสิมาตูกินเป็นแท้บัดนี้
เอื่อย
บ่ได้ตูบัดนี้เอาอันที่แรกเอาเอาปลามาให้เราปลาดุกย่างมาตัวเราว่าปลาเผา
เออ เออ
มันมีแผนตั้งแต่อันที่แรกแล้ว มาต้มกูคัก
เอากระหยอกหยอกพ่อเล่นซื่อ
บ่
เออ
สิเอาปลาไปกินเองเอาปลาดุกมาให้เรากินยามมาทางพี่มึงเข้าทางกู
ยังพอเออ เออ นั่น เอาที่เออ
ๆเอามันเป็นน้องกูไหมพี่
อืม
เดี๋ยว
บ่เขาบ่เข้าทางมึงแล้ว มึงเข้าทางกูพี่แหม
เฮ้ยคนสิเยอะ
เอามันเป็นน้องหลานนี่นี่
หยุด มึงถ้ามึงบ่ได้ปลาเผามากู
เออ เออ นั่น พ่อ
บ่เว้าเลย
เออ นั่น
ปาด
แม่เนาะเบียร์เนาะเออนั่นเอออีเบียร์นี่มันสุดยอดอีหลีลูกสาวกู
เออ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 แมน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  เออแมนแมนเอ้ยแมนแมนเออ
ปลาเผานี่มึงต้มกูหลายเทื่อแล้ว
เออแมนเอ้ยแมน
มันเป็นจั่งใดปลาเผาตัวเดียวมันสิ
เออ
ทุกข์ตายญ้อนบ่
เออ นั่นแหละแมน
โอ้ยจื้อป่าเผาอยู่นี่จนว่าค่าโตสิบ่ยั้งแล้วว่าทะเถาะ
เป็นจั่งใดคือมา อู้ค่าตัวบัตรเซ็นสัญญาว่าซั่น10ปี
เออ
เซ็นหาสแต็กยังหลายแท้
เออ
เอา
แต่กู23พู้น
เส้นเห็นหยังสันยี่สามปีเส้นนี่ยังหลายแท้
พ่อแหลมพากูเฮ็ดแหม
เออ
อ้าว
อีพ่อแม่นี่ลีบ่
แต่งเพลงให้แล้ว
อ้
เออโอ้ย
ป
าวคนละ
แต่งหยังแล้วบัดนี้
าด
คนละเรื่องเลย
แต่งเพลงแล้วเถอะ
ป่าเผา
เพลงปลาเผาบ่
เออบอกเรื่องป้าเผาแต่งเพลงแล้ว
ปอมแปมปอมแปมเปิดใจ
เออ
แม่เปิดใจแต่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 
เปิด ลิขสิทธิ์บ่ดิ
แต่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 เปิดใจปอมแปมเนาะแต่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 
มันมวยแต่เนาะ
แต่มัน
น้องเป็นสาวรุ่นลาวปอมแปมปอมแปม
เออ
พ่อ
ปอมแปมปอมแปมปอมแปม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออว่ามันคือทานอ่ะ
นี่น้องเบียร์เป็นผู้เต้นมาเพลงนี่
ถ้า เอาตบตบมึงดูปอมแปมอ่ะปอมแปมเร็วปอมแปมเอาเอา
เออเออ
มึงตบมึงเอาปอมแปมมึงเอาปอมแปม
ป้อมแปมเออ
เอาย่าออกย่าออกย่าออกปอมแปมปอมแปมอ้าวปอมแปมอ้าว
พ่อกับพระเฮ็ดเนาะ
พ่อต้องแต่งเพลง
เออ
ซีรีส์ป่าเผา
เอาเปิดใจป้อมแปมเดี๋ยวเมื่อกี้
บ่จบจักเดียวพ่อป่าเผาสิเพิ่นช้าแล้วแล้วบ่ทันได้ยอมหลาอยู่ตอนนี้
เพลงนะจ๊ะ ปอมแปมเปิดกี
เนี่ย
พี่พ่อการใส่แล้วอยากกินปลาเผาซุมื้อซุมื้อ
ว่า
เออ
เพลงอีหยังก่อน
เออ
ปอมแปม
แต่ละแม่แม่หลายเจ้า ฟังน้ำลายต่อ
เอาแล้วสมัครแล้ว เออ
ลาแต่งเลยเด้
เจ้าเจ้าตั้งแต่ซื้อเพลงใหม่เอ่อเปิดใจปอมแปมบ่
เออ
บ่บ่บ่ปานใด
เออ
ปอมแปมเปิดกี
เออ
เออ
เปิดยังก่อน
บอกทั้งบอกทั้งเตาแม่เอื่อยสงสัยเมื่อยค่ะ
เปิดกี
บอกแล้วหายใจหนักกว่าท่านลง
ฮาดเพลงใหม่
เออ
พ่อบ่ได้ลืมดอกพ่อแม่นมันดิบกะสิกะสิหามาใส่อยู่
เออนั่น เอาแท็กซี่ซะ
เออเอาให้มันจบให้มันสิ้นซะให้มันเป็นโตสุดท้ายซะ
ปลาเผาบ่กินก็ได้ เอาทุเรียนมาก็ได้มื้อนี้
ใส่ละทุเรียน
พ่อบอกทุเรียนหนูขี่รถมาหนูหาพ่อพ่อเด้อ
เนี่ย มันบ่มียามมันหมดยามมันแล้ว
ทุเรียนก็สิบ่ได้ใส่หนีปีหน้าพุ่นบ่พ่อ
เออ
ให้มันเหมือดซะให้มันเศร้าเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ได้กินดอก
เอาจังซี่
บ่ได้กินดอก
เสียบอกทุเรียนได้นี่
ฮะ
นี่เสียบอกทุเรียนนี่
น่ะ บ่ได้กินดอก เชื่อโลด
เอาติ
ไปกรุงเทพรอบหน้าก็บ่ได้กิน
เออ
เชื่อกูโลด
สิใส่นี่ให้มันเบิดอยู่พอ การเป็นหนี้คนนี่มันอุกอังใจเน่านั่งมโนในคักซะเถอะ
คันอุกอ่างกะฟ้าวใส่มึงเก็บไว้ให้สแต็กบ่
เออ
กูถามมึงก่อน
เอาก็ให้เวลาลาได้ย่างรอแน่บ่แม่นว่าเห็นหน้าก็สิท่วงก็สิท่วง
ได้ได้ได้ ได้ฟังยังบ่ได้ได้บ้างได้ก่อน
งัวเอ้ย
หันหนาวตั้งนี่ตายยัง
เจ้าไปไสหมู่บ้านนี่
เออ
คอยที่ไปใส่
ยายเบอร์ว่าเจ้าไปสอดหยังหนองบัวดีหมีเจะไปหยังอีไหนอยู่หัน
ไปหาหี
บ่ อ้าวมานี่เจ้าไปหยังหนองบัวดีหมี เจ้าไปหยัง
เอาเซ็นเซอร์มาท่านหน่อย
ยายเบอร์นี่ถามยายเบอร์เลย
เออ
ที่ไปวางไหน
เฮ้ยพญายรอดอะบ้าแต่แนวเดียว
บ้าหยัง
นำหาเราว่าซั่น
บ้าหยัง
บัด บัดโทรหาน่ะสอดหนองบัวดีหมีพุ่นบ้าเนาะคักเนาะบ้าคักเนาะ
เออ
บ้าเนาะ
บ้าตัว
บ้าหยังบอกได้สิ
จะว่าค่อยๆแน่
บ้าหยังถามก่อนเด้อ
บ้าหยัง
บ้าหืง
วันที่เจ้าของคือบ้าบ้า
เอาอีกว่าเอาอีก
อ้ายข่อยบ่ได้ไปเนาะ
ทางเนาะอันเส้นเส้นๆเจ้าของดี
เลิศเลิศ
จังไหนคือไปตามตีชีวิตเพิ่นเถอะบัดพ่อ
อีเบอร์มาจมข่อยจะไปตามตีนให้สแตกหยัง
จังแม่นหูบ่สู้เลียง
เออ
อีเบอร์มันมาฟ้อง
ใช่มันยังเบอร์นั่นมันยังเบอร์ไปใส่แล้ว
เนี่ยไปถามยายเบอร์เลย
ๆถามนั่นนี่ถามนั่นนี่ไปใส่เมื่อคืนนี่พ่อกันถามนั่นนี่
เออไปใส่
อยู่ใส่เมื่อคืนนี่
ไปใส่
มึงไปใส่
มันไปสอนหาลาพุ่นละพ่อ
เมื่อคืนคอยอยู่บึ้งฐานปุ่นเด
อ่า
อ้าวเอ้ยนี่เขาก็ไปงานไปงานเห็นอยู่
เออ
ไปงานแม่น
เห็นมันโพสต์อยู่เห็นมันโพสต์อยู่
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออเออไปงาน
ฮะ
อยู่ด้วยกัน
บอย่ามเลิกแล้วจะไปใส่อีเบอร์ว่าย่ามเลิกโทรหา
น้ำเลือกนี่บ่เห็นเด้
บ่เห็น
มันแตกต่างกันไปจากวันเราไปใส่
ตื่นขึ้นมายามเช้าอยู่หน้องบัวดีมีจะไปอยู่หยังหยัง
พ่อเอาอีกพ่อเอาอีก
ฮะจะไปหยัง
โอ้ย
อีไดอยู่หัน
สิมีอีได้
เออ อีใดบัดนี้
ฮะอีนั่นละ
อืมอีใดเนาะหลายคนปวดเว้ย
อีแก้วแม่อีแก้วแม่อีแก้วบ่
นั่น
โอ้ยายแก้วนะบ่
โอ้ยพ่อมันคือสั่งในมังกรเนี่ย
มึงอย่ามาอีแก้วน่ะเมียกู
เว้ย
เออแขวหักอะ
พ่อ อุ้ยพ่อไทยมุมตำๆแม่คือสั่งในมังกรเลย
พี่น้องคะเพิ่นลืมเรื่องปลาเผาแล้วค่ะ
สั่งนินมังกรจะได้อีก เดี๋ยว เฮ้ย มานินมังกร
บ้านเราตัวใหญ่ปานนี้
สั่งนี่
โอ้
เออสั่งนี่มังกรเด้นี่
สั่งนี่เออเห็นไหมบุดู
อุ้ยจะเบิ่งผมสั่งละโอ้ยคือแน่นอน
เอาเฮ้ยสร้างขึ้นเป็นจังซี่
เป็นหยังล่ะพ่อ
แขววอง
แมวน้ำสิมาสร้างอีหยังแมวน้ำเด้นี่
เดี๋ยว สร้างคือแขววอง
เออมันคือแก้วว่างล่ะพ่อ
มันเอาไว้ล็อกหัวนม
ว้ายรุ่นนี้ลองกันสิ ฮะเอาขึ้น
เริ่มจากแรกค่ะ
ฉากแรกยังนี่
กูเหลือใจโทรศัพท์กู
กักน้ำมัน
คือฉากแรก
อหย่างรับฉากแรก
กูเหลือใจ กูเหลือใจโทรศัพท์กูมีแบตถ่ายน้ำหมู
เอ้า ฉากพ่อฉาก
เอา
อ่ะ
ใช่ใส่ละหนู
อ่ะ
แมวมีมีมีแมว
บ่มีแมว
มีเหรอแมวแมว
มียังล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ แมวล่ะมีอยู่แล้วล่ะ
รู้ยังก่อนนะ
โอ้มีเหรอไม่เอาเหล่ามีเหรองานจะว่า
เออ
อาจจะได้ล้ำจากแรกเกินแขก
ไม่มีหรอกงานเจ้าภาพ
รองานนี้
ไอ้ไอ้นี่ไหมนี่ปีวิกไหมนี่
มันบ่แม่นแขกฟังได้บ่นี่
เอา เดี๋ยว ก่อนจะรำงานเจ้าภาพให้มันเสร็จให้มันทันก่อน
เอาเอาเวทีก่อนค่ะ
ให้เสร็จให้ทันก่อน
เออ
โอ้ย
เมือง
บรรยากาศค่ะพี่น้องคะ
หนาห่านแม่พอลูกพอรถเมาก็เจ้าหลากแกอยู่คุณ
อย่ามาทายคนสินอน
การนอนไปใส่แม่คนสิไทย
เออ
แม
เออ
่
ปาดมาบังคับไทยเอากับค่ะ
รถกูหัว
เป็นหยัง
เขาว่าน้ำหนักเกินเขาว่า เขาวิจัยมาแล้ว
ขี่รถร้อยวันพันปีบ่เคยบุญ โอ้ยกูเสียดายได้คลิป
โอ้ ย
เออ
หัวกับหัวช้างคนขับเจะของขับเองแมว
บอ
เออ
กูเปลี่ยนมาหน่อยหนึ่ง
เออ
มาจอดปะแม่รถยางหัว
เอาดิ
มันมาแต่กรุงเทพพุ่น
เอาดิเอาเอ่ยรถคืออยากหัวเอาจากของสีแจ้งเด้
อื้อหือ เอาเป็นอย่างไร
ปอการหรือปอการครับ
เออ
รถยางหัว
เออ
บอแมน
สรุปรถหัว
มันหัวมากมันเริ่มซึม
อ่าลำ
หลังจากเปลี่ยนเริ่มซึมพามาครับ
เออ
มันก็เลยหัวบัด
เอาสิ
ตอนแรกมันซึมก่อน
ฮะเขาเขา
เอาย้อมผิดเองล่ะย้อมผิดเองล่ะ
บัด บัด บัดนี่คนคนเฮ็ดยางเขาว่า โอ้โห สงสัยน้ำหนักเกินพี่เขาว่า
เออ โอ้เนาะคือว่าจังสันนั่นน้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกิน
จังใดคือไปเขาเป็นผู้คนละขับให้ดินั่น
เออ เออ
ฮะ
เออ
อีหยังล่ะ
เอาไม่ยังล่ะ
อิหยังอ่ะ
เป็นหยังอายเจ้าเป็นหยัง
เอาแล้วเป็นหยังอ่ะ
เมื่อยใจได้วะ
โอ้ลืมตัวลืมตัวไม่อย่าง
ส่วนนี้
โอ้ย มาเมียน้ำวงนี่เถอะเนาะ
เขาก็อยากได้เนาะให้เขาแน่หน่อยๆนึงดอก
เลยจะจับกระสิ้นดอกเลย
ให้เขาแน่
จักสิว่าผู้ใดก่อนแม่ประเด็นจักสิหันเบิ่งไปก่อน
อ่ะเดี๋ยว สรุปแล้วพ่อประกัน
เออ
เขาก็โอ้ยคนจังสมประกับเขาจังได้อยู่รับกัน
เอาสรุปแล้วเราซื้อหยังเราซื้อหยังไปหาน่ะ
อยู่เส
เป็นหมอลำเก่าบ่หรือเป็นแดนเซอร์เก่า
รัตนศิลป์อินตาชัยราชเมื่อคืนนี่ไปกินก้อยอยู่รัตนศิลป์
บ่บ่บ่ที่จะไปหาน้องบัวดีมีน่ะ น้อง
เอา
ล่ะ
บัวดีมีนั่น
เราบอกพิษแม่พอกำลังใจศิลปินผู้ไทยแม่พอพิษ
อย่าว่า
ไปกินเขาวอยู่รัตนศิลป์เมื่อคืนนี่เขาของเอ็น
แต่ว่าไปกินข้าวอยู่แล้วตอนนั้นสินแต่ไปกำลังใจศิลปินผู้ไทย
เออ
แต่เนาะแล้วพอเนาะ
การลงเข้า
โอ้ เข้าใจแล้ว
เออ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ทีมงานศิลปินผู้ไทยมาหลายบ่เมื่อคืนนี่
เออ
เออ
โอ้ยแต่นี่โตนว่าสันขี้ตมมันนี่
สมพอ
เออ
สิเว้าเลี้ยงตลกให้ฟัง อันตอนนั้นแรกๆคอนเสิร์ตเล่นอยู่รัตนศิลป์เนาะ
เออ
พี่น้องก็เว้นไว้เด้มันเป็นบวกเนาะ
เออ
เออ
ทำน้องเบียร์เนาะ
เออ
เว้นไว้ข้างหน้าเพราะอีหลาออกพากันจุ่มมาเบิดบ่ย่านตม
จะได้หอบสาดแม่พ่อหอบสาด
อืม
บ่มีหอดขี้ตม
จากฟังได้มากกับบ่หูแม่
อืม
ขี่ต้มมิดจักแม่
แน่นตึ๊บ
เออเน้นว่าสันบ่ยานหอดขี้ต้ม
บัดดา บัดดากว่านี่ลาจะขึ้นพันเว่างไว้นะย่านขี้ตม
เออเออ
บัดดาลูกสาวขึ้นพากันบ่ย่านขี้ตมพี่น้องก็ได้
เออข่อยนั่งนั่นเปียกดาข่อยนี่เบ้อเขาเจ้าแนนมาแนนมาย้ำมาย้ำมาจะมามาจะ
สู กูเศร้าเว้าแล้วกูหอนแล้วไปละ
อ่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องขออนุญาตลงคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน
เอ้อ เอาเอาเอาเว้าให้ได้
Official แล้วก็
เอาเอา
ช่องในเวลำเพลิน
เอา
Official ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่น้อง
จ้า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 